คุณผู้ชม
<laughs> เอ่ออันไหนขอขวดคะ
ไปค่ะ
เก่งมากค่ะ อันไหนชอช้าง
ข้าวขวดข้าวขวดที่มันใส่นมด้วย
โอเค แล้วอันไหนชอช้างคะ
ไม่อยากขวดเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วไหนขอชอช้างอะคะ เก่งมากค่ะ แล้วมีมีเอ่มทอทหารไหมคะ ทอทหารมีไหมคะ เก่งค่ะ มีเอ่มรอเรือไหมคะ รอเรือพายไปอยู่ไหนคะ เก่งมาก ชี้ให้ถูกดีๆสิไหนรอเรือ รอเรือพายอะไรคะ
พายไป
แล้วมีเอ่อรอจุฬาไหมคะ
มาตัวร้านไหนคะ
รอจุฬาอยู่ไหนคะ
ไปไหน
ถ้าฉันถามเธอนะจ๊ะ รอจุฬาอยู่ไหน
อยู่ที่นี่
แน่ no อันนั้นมันกอเอ๋ยกอไก่ไหนรอจุฬารอจุฬาอะไรนะ
ไปหรอ
อ่าอยู่ไหนล่ะคะ อยู่ใกล้ๆออ่างหรือเปล่า
ไม่เราอ่าน
ไหนตัวไหน รอจุฬาตัวไหนลูก เก่งค่ะ
แต่ไม่ได้เราอ่านทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ก็รอจุฬาเสร็จแล้วก็ออ่างไงออ่างอะไรคะ
เขาอ่านอ่านเอาอะไร
ออ่างทำอะไร
เขาอ่านทำอะไร
ออ่างอะไร
อ่านทำอะไร
ออ่างอะไรที่หนูพูดกับแชร์เมื่อกี้ออ่างเนืองอะไร
อ่านเยอะแล้ว
ค่ะ แล้ววอวอแหวนอยู่ไหนคะ มีไหมคะ วอแหวนอยู่ไหนลูก วอแหวนอะไรคะ
แหวนนอะไร
วอแหวนลงอะไรคะ
เจออะไร
วอแหวนลงยาอย่าทำเดี๋ยวมันเสียงดัง
เรื่องยา
อ่ะไปงั้นพอแล้วนะคะ
ยาค่ะ
<laughs> งองูอยู่ไหนคะ
ลองดูใจจ้า
อืมนอนเนนมีไหมคะ
ลองดูใจจ้าตัวมากเลย
ใครกลัว
หนู
มองไม่เห็นหนูเลยในกล้องเนี่ยหนูมายืนตรงนี้สิ หนูกลัวอะไรนะ
หนูตัวหนูใจจ้า
เดี๋ยวทำท่ากลัวให้ดูสิ หันหน้ามาดิ นี่กลัวเหรอโอเค บ๊ายบายคุณผู้ชมสวัสดีค่ะก่อน
ยังไม่เสร็จเลย
เอามันยาวแล้วเร็วเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่อ่ะยืนดีๆยืนสวัสดีค่ะสวยๆจะไปโรงเรียนแล้วทำยังไงไหนทำให้ดูสิ
สวัส
ยืนตรงนี้มายืนตรงนี้มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
อยู่ไปยืนตรงนู้นดีๆมันมองไม่เห็นมันใกล้ไป
สวัสสวัสดีค่ะ
<laughs> หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กเจ็บพี่ชาเมือนค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
นะคะจุนอะไร
เด็กหญิงพิชามนอะไรคะ
เด็กเจ็บพี่ชาเมือนอะไรคะ
เอ้าเชื้ออะไร
เชื้อมันดิ
เด็กหญิงพิชามนบุญสืบป่ะ
ไม่ใช่
เด็กหญิงพิชามนอะไรนะ
เด็กหญิงพี่ชาเมือนอะไร
เชื้ออะไรนะ
เชื้อวันดี
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ที่นายไอมี่
น้องอะไรนะพูดชัด
น้องไอมี่
ๆดังๆชัดๆชื่อตัวเองอะ
น้องไอมี่ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย